หยุดละฝน ฝนหยุดแล้ว จะถ่ายวิดีโอ
ได้
<laughs> พามารู้จักช่าง มารู้จักช่างเสงหน่อยนะ อันนี้ช่างเสงนะคะ ฝีมือดีในบริเวณที่เราอยู่ทั่วนิวยอร์ก <laughs> แล้วก็พี่น้องเนาะเป็นเลขาส่วนตัว พี่น้องสวัสดีหน่อยสวัสดี
ผู้จัดการผู้จัดการ
<laughs> ท่านผู้ชมหน่อย ผู้จัดการคนคุมงานอยู่ในตัวเดียวกันหมดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ขวัญจะทำเพิ่มนะคะ มันจะรกหน่อยเนาะช่วงนี้เนาะก็ยังไม่สวยเดี๋ยวเรารอดูตอนสำเร็จเนาะ นี่ก็จะต่อมายาวมาตรงนี้เลย ทำเป็นห้องล้อมห้องเขาเรียกว่าล้อมห้องเนาะ <laughs> ล้อมห้อง <laughs> วันนี้เราขออัปเดตการก่อสร้างของช่างเสงเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่น้อง
วันจันทร์ที่5ทำ 5วันนี้5 วันนี้
วันนี้ วันที่ 5เนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าช่างทำอะไรบ้างเนาะต่อเนื่องวันนั้น <laughs> มาดูฝั่งนี้จ้ะกดเลย
อ้าว เลยกดแล้ว
เข้ามาดูข้างในนี่ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเนาะ อันนี้การก่อสร้างที่อเมริกาเวลาเราทำบ้านนะเราก็จะยัดเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างเสง
Insulation
insulation พี่น้องเข้ามาใกล้ๆนี่ก็ได้นี่ให้ดูว่านี่
กันความ
อืม
กันความหนาว
ได้
กันความหนาวเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้พี่น้อง
กันเสียง
close up ตรงนี้เข้ามาใกล้ๆตรงนี้
อันนี้ก็เป็น
อ๋อเสียง
ติดแผ่นเรียบร้อยก็ใส่นี่เข้าไป
Insulation เนาะเขาเรียกว่า insulation
กันเสียงได้
กันเสียง
กันเสียงกันหนาว
กันหนาวให้ช่างเสงบรรยายว่าประโยชน์ของมัน
กันร้อน
คืออะไร <laughs> เอาช่างเสงบรรยายหน่อยจ้ะช่างเสง
ถ้าเราใส่ <laughs> ตั้งใจก็ทำอย่างเดียว
<laughs> ช่างเสงก็ทำอย่างเดียวเนาะมันกันหนาวกันเสียงโดยเฉพาะกันหนาวเนาะเพราะ
เนี่ยข้างบนด้วย
กันหนาวสำคัญเลย
ว่าเราอยู่นิวยอร์กเนาะ
เมืองหนาว
อืม
นี่ตรงนี้จะก่อนที่จะใส่มันจะเป็นช่องโหว่อย่างนี้ ใกล้เสร็จสมบูรณ์ละฝั่งนี้เราใส่หมดแล้วเนาะ
ใส่หมดแล้ว
ฝั่งนี้เราใส่หมดละ สวยเดี๋ยวรอดูตอนที่สำเร็จนะ
มาดูตอนต่อไป
ทำพื้นด้วยทำนี้ด้วย
ทำพื้นด้วยอ่ะ อันนี้ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปเราก็ต้อง ไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
ตัดกัน
ตัดขอบเดี๋ยวตอนนี้จะเอาหน้าต่างใส่เข้าไปเนาะขั้นตอนต่อไปนะ เรามีหน้าต่างบานใหญ่เลยเนาะเห็นวิวชัดเจน
1 2 3
แล้วเนี่ยลุงบ๊อบไปซื้อใหม่
อันไหน
ไอ้นี่
<laughs> บ๊อบ She asked for free. Can you give it to her and then you can buy a new one? <laughs> เอามาดูหน้าต่างนี่บานนี้เราใส่ไปแล้ว
ไม่มีแบบไม่มีขาดทุนเลยใช่ไหม
คะ
ขาดทุนขอ
ไม่มีขาดทุนเลย
อยากได้อะเดี๋ยวจะเป็นวันอาทิตย์กันเดี๋ยวไปซื้อเอา
บานนี้ใส่แล้ว เดี๋ยวเราดูบานที่สองโหหน้าต่างเราบานใหญ่มาก เห็นวิวชัดเจนเนาะ
โอ้ยังไม่
You like that, Bob?
I love it.
The big window. Yes. นี่เราสามารถเห็นวิวข้างนอกได้เลย สบายมากเลยตอนเช้าๆก็มานั่งจิบกาแฟในร้าน <laughs> ฝั่งนี้ก็บ๊อบทำอะไรนี่ อันนี้นี่ลุงบ๊อบทำปลั๊กไฟ
ไฟ
ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ <laughs> บ๊อบหัวเราะทำปลั๊กไฟ
ถ้ามีงานไฟฟ้ามาต้องให้ช่างบ๊อบไปจัดการ
ฮะใช่ ช่างไฟต้องลุงบ๊อบนะ อันนี้เราแผนกเขาเรียกว่าแผนกควบคุม ยืนดูแผนกยืนดูกับพี่หน่อง ไปเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราช่วยกัน ยกเมื่อกี้ลุงบ๊อบช่วยยกเข้าไปหรือเปล่า อ๋อเหรอ เรายกเข้าประตูไหน ประตูนอกหรือประตูใน อ๋อยกข้างนอกเลย โอเค
สองคนมายกกันนะ
เออ วันนี้มีผู้ช่วยมายก
มีผู้ช่วยกำลังเยอะ
มีผู้ช่วย
ไปเซ็งเข้าก่อนนะ
เออใช่เอาไม้ออกจากที่หน่อยเนาะ
วันนี้บรรยากาศดีนะ หนาวเย็น เดี๋ยวเราอ้อมมาตรงนี้
พรุ่งนี้ไม่หนาวเลย
วันนี้ไม่หนาวเลย นี่เห็นไหมประตูหน้าต่างบานใหญ่ทั้งสองบานเลยในห้องนี้กะว่าเวลาลูกค้ามาซื้อเสื้อผ้าก็นั่งจิบกาแฟชมวิวไป
เลยเหรอแล้วก็อยู่ข้างในคนหนึ่งไหม
ครึ่งไม่ได้
ฮะ
มาเสร็จจากข้างใน
โอ้
ให้ลุงบ๊อบช่วยไหม
ได้อยู่
ได้อยู่โอเค
เราต้องดันนี้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวมันจะมาเราจะมาเดี๋ยวโอเคนะเป๊ะ
ตรงนั้นเราก็ยัดขอบใช่ไหมตรงนั้นข้าง แผนกไฟไฟ <laughs> แผนกไฟ บ๊อบ
Can X Fi?
แผนกไฟ ช่างไฟ can you say ช่างไฟ
Chang Fai. Chang? Chang is an elephant.
ช่าง no ช่าง ช่างไฟ
ช้างไทย มันใกล้กันเนาะ
มีเครื่องวัดอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเวลาเราเอาหน้าต่างใส่เข้าไป
ได้มันจะได้เลื่อนแบบสบายไง
ถ้ามันเลื่อนไม่ได้หน้าต่างจะเลื่อนไม่ได้
เดี๋ยวเราขยับมาแบ่งครึ่งกัน ได้แล้วพี่ทินได้แล้ว ก็ขยับมาอันนี้ ระดับมันได้แล้ว เดี๋ยวเราใส่ไม้แล้วก็ใส่ แบ่งครึ่งกันเนาะ นี่แบ่งครึ่งกัน
ตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะโปรเจกต์นี้อีกประมาณ ไม่เกินอาทิตย์หน้าเราก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง
ไปเรื่อยเลย
ฮะ
เสกเอาพูดไปเรื่อย
<laughs> ว่าไปเรื่อยเลย นี่หน้าต่างฝั่งนี้ด้านนอกเนาะประมาณนี้นะคะ อ้าวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า <laughs>